ดิฉัน นางสาวรวิธิดา เทาล่า รหัสนิสิต หกสี่หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้า
ดิฉันนางสาวปริตา กิตติภัทรสุนทร รหัสนิสิต หกสี่หนึ่งสามศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์
ดิฉันนางสาวรัตนาภรณ์ ศรีพรหม รหัสนิสิต หกสี่หนึ่งสามศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
สวัสดีครับ ผมนายเตชิต ติยวัฒน์นะครับ รหัสหกสี่หนึ่งสามศูนย์ศูนย์หนึ่งสอง
ตำนานลิงละโว้
Lopburi history.
ลพบุรี หรือที่เรารู้จักกันในสมัยก่อนคือละโว้ เป็นดินแดนที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานจากร่องรอยการขุดพบโบราณวัตถุและโครงกระดูก ซึ่งเมืองนี้มีอายุไม่ต่ำกว่า สามพันห้าร้อย ปีถึง สี่พันห้าร้อย ปี เมืองละโว้เป็นศูนย์กลางทางการค้าและศาสนา เพราะตั้งอยู่ในจุดที่ภูมิศาสตร์สามารถติดต่อกับเมืองอื่นๆได้ ทั้งในทางบกและก็ทางน้ำ สามารถทำมาค้าขายและแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมได้ในวงกว้าง โดยเฉพาะกับอาณาจักรขอมหรือว่าเขมร ซึ่งยุคนั้นจะได้รับอิทธิพลจากศิลปะขอมมาค่อนข้างมาก เช่น พระปรางสามยอด ศาลพระกาฬ และปางแขก ละโว้มาถึงจุดที่รุ่งเรืองที่สุดในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชหลังจากขึ้นครองราชย์ ทรงโปรดเกล้าให้สร้างพระราชวังขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยเก้า ซึ่งเปรียบเหมือนราชธานีที่สองรองจากกรุงศรีอยุธยา แต่หลังจากนั้นเมืองละโว้ก็ถูกลดความสำคัญลงจนเกือบโดนทิ้งเป็นเมืองร้าง จนกระทั่งรัชกาลที่สี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดให้บูรณปฏิสังขรณ์พระราชวัง และพระราชทานชื่อให้พระราชวังนี้ว่า พระนารายณ์ราชนิเวศน์ และจากนั้นก็เปลี่ยนชื่อจากเมืองละโว้กลายเป็นลพบุรีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สมัยก่อนลพบุรีเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยสัตว์ป่ามากมาย รวมถึงลิงจ๋อหรือว่าลิงที่เรารู้จัก หลังจากที่มีการสร้างเมืองผู้คนก็เข้ามาอยู่มากขึ้น เจ้าจ๋อหรือว่าลิงเนี่ยจะต้องปรับวิถีชีวิตให้อยู่ร่วมกับคนให้ได้ณปัจจุบัน ลิงลพบุรีแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือลิงสารแล้วก็ลิงตึก ลิงสารจะอาศัยอยู่ตามศาลพระกาฬหรือองค์พระปรางสามยอด จะชอบอยู่กันเป็นฝูง มีอาหารกินที่สมบูรณ์ และยังเป็นมิตรกับผู้คนมากกว่าลิงตึกอีกด้วย
สถานที่สำคัญในจังหวัดลพบุรีที่มีลิงอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก สถานที่แรกคือศาลพระกาฬ หรือเดิมเรียกว่าศาลสูง เป็นโบราณสถานและศาสนสถานที่ตั้งอยู่กลางวงเวียนชื่อว่าวงเวียนศรีสุนทร บนถนนนารายณ์มหาราช ในเขตตำบลทะเลชุบศร อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของพระปรางค์สามยอด และเส้นทางรถไฟสายเหนือ ภายในเป็นที่ประดิษฐานเจ้าพ่อพระกาฬ เทวรูปโบราณยุคขอมเรืองอำนาจ มีลักษณะเด่นคือ เป็นเทวสถานเก่าแก่ของขอม ศิลาจารึกมีลักษณะแปดเหลี่ยม เป็นศาลที่สร้างในสมัยพระนารายณ์มหาราช และยังเป็นที่อยู่อาศัยของฝูงลิงกว่า ห้าร้อย ตัวอีกด้วย ประวัติศาลพระกาฬ เป็นเทวสถานเก่าแก่ของขอม สร้างด้วยศิลาแลงเรียงซ้อนกันเป็นฐานสูง ที่ทับหลังซึ่งทำด้วยศิลาทรายสลักเป็นรูปพระนารายณ์บรรทมสินธุ์ อายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก วางอยู่ติดฝาผนังวิหารหลังเล็กชั้นบน และได้พบหลักศิลาจารึกแปดเหลี่ยม ที่จารึกอักษรมอญโบราณไว้อีกด้วย ส่วนด้านหน้าเป็นศาลที่สร้างขึ้นเมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ โดยสร้างทับบนรากฐานเดิมที่สร้างไว้ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ภายในวิหารประดิษฐานพระนารายณ์ยืน ทำด้วยศิลาสององค์ เป็นประติมากรรมแบบลพบุรี แต่พระเศียรเดิมหายไป ภายหลังมีผู้นำพระเศียรพระพุทธรูปศิลาทรายสมัยอยุธยามาสวมต่อไว้ เพื่อเป็นที่เคารพสักการะบูชาของประชาชนทั่วไป สถานที่ถัดมาคือพระปรางค์สามยอด ซึ่งเป็นโบราณสถานและแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดลพบุรี มีลักษณะเป็นปราสาทขอมในศิลปะบายน และมีโครงสร้างเป็นศิลาแลงประดับปูนปั้น สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด เพื่อเป็นพุทธสถานในลัทธิวัชรยานประจำเมืองละโว้หรือลพบุรี ซึ่งในขณะนั้นเป็นเมืองลูกหลวงของอาณาจักรขอม แต่เดิมภายในปราสาทประธานประดิษฐานพระพุทธรูปนาคปกทรงเครื่อง ปราสาททางทิศใต้ประดิษฐานรูปพระโลเกศวรสี่กร และปราสาททิศเหนือประดิษฐานรูปพระนางปัจชยาปรมิตาสองกร ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลท่าหิน อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี บนเนินดินด้านตะวันตกของทางรถไฟ ใกล้กับศาลพระกาศ เป็นปราสาทศิลาแลงแบบขอม เรียงต่อกันสามองค์ เชื่อมต่อกันด้วยประมุขกระสัน
ประเภทกลุ่มลิง
ลิงสาน เป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดที่อาศัยอยู่บริเวณศาลพระกาบ อาณาเขตจากศาลถึงพระปรางค์สามยอด ตอนเช้าจะมีอาหารจากเจ้าหน้าที่และประชาชนนำอาหารมาให้บริเวณศาลพระกาบ พอกินเสร็จแล้วจะออกไปพักบริเวณสนามหญ้าพระปรางค์สามยอด พอตกเย็นก็จะกลับมานอนที่ศาลบางส่วนก็จะอยู่ที่พระปรางค์สามยอด บริเวณนี้จะไม่มีเจ้าหน้าที่นำอาหารมาให้นอกจากมีรายการพิเศษ ลิงตึก อาศัยอยู่บริเวณตึกหน้าศาลพระกาพย์ในตัวตึกแถวหน้าสถานีรถไฟ ลิงพวกนี้เสี่ยงต่อการถูกไฟช็อต จะมีลิงตึกถูกไฟช็อตตายหรือบาดเจ็บสาหัสลงมาบ่อยๆ ลิงตึกพวกนี้จะเป็นโรคผิวหนังและนำพาโรคต่างๆเข้ามาแพร่ เนื่องจากลิงบางตัวเข้าไปขโมยของกิน หรือไม่ก็เข้าไปรื้อของชาวบ้านเสียหายอยู่บ่อยๆ ชาวบ้านบริเวณนี้มักพกไม้เรียวไว้ไล่ลิง เสาโทรทัศน์ของชาวบ้านจะถูกล้อมรอบไว้ด้วยสังกะสี
ตำนานลิง จากประวัติอันยาวนานนับพันปีของเมืองลพบุรีที่ผูกพันอยู่กับหนุมานนั้นในศาลพระการมีโบราณวัตถุที่สำคัญเป็นประติมากรรมลอยตัวศิลารูปพระนารายณ์สี่กรนี้ใครๆก็ทราบว่าคืออวตารลงมาเกิดเป็นพระรามตามตำนานการปราบยักษ์ทศกัณฐ์ในการทำศึกษาสงครามกับยักษ์ทศกัณฐ์พระรามนั้นมีลิงเป็นทหารถูกเข้ามาเชื่อมโยงแห่งตำนานเมืองลพบุรีศาลพระกับอันเป็นโบราณสถานที่เคารพบูชาได้มีฝูงลิงอาศัยอยู่อย่างมากมายคล้ายเป็นกำลังพลคอยเฝ้าองค์พระนารายณ์เหมือนชุมชนเมืองวานอนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้ลิงฝูงนี้จึงได้รับการขนานนามว่าเป็นลิงเจ้าพ่อหรือลิงศาลพระกับนั่นเอง
ทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์เดิมเป็นยักษ์ชื่อนนทกกลับชาติมาเกิด ซึ่งนนทกมีหน้าที่ล้างเท้าให้กับเทวดาทั้งหลาย มีการวิเคราะห์กันว่า ตัวละครอย่างทศกัณฐ์หรือบรรดายักษ์ในเรื่อง เป็นตัวแทนของชาวทราวิฑหรือทัศยุ ซึ่งเป็นชนชาวผิวดำที่อยู่ทางตอนใต้ของอินเดียในสมัยโบราณ และพระรามและพรรคพลลิง เป็นตัวแทนของชาวอารยัน หนุมาน หนุมานเป็นลิงเผือก มีสีขาวเป็นสีประจำกาย เมื่อสำแดงฤทธิ์จะมีสี่หน้า แปดมือ หาวเป็นดาวเป็นเดือน นอกจากนี้ยังมีลักษณะประจำกายอื่นๆอีก เช่น สวมกุณฑล มีขนเพชร มีเขี้ยวเป็นแก้ว เป็นทหารเอกที่รู้ใจพระรามที่สุด ฉลาด รอบรู้ ค่อนข้างหัวดื้อ เช่น ตอนที่หักกิ่งไม้ ทำลายอุทยานของทศกัณฐ์ ตอนเผาเมืองลงกา เป็นต้น ซึ่งเป็นการทำนอกเหนือคำสั่ง เจ้าเล่ห์เพทุบาย มีกลอุบายมากมาย ซึ่งเอาไว้ใช้ในการศึก รักนาย และพลีชีพเพื่อนาย พระราม พระรามเป็นตัวละครเอกในเรื่องรามเกียรติ์ ตามตำนานเล่าว่าพระรามเป็นปางที่เจ็ดของพระนารายณ์หรือพระวิษณุ อวตารลงมาเป็นโอรสท้าวทศรถและนางเก้าสุริยา มีพระวรกายเป็นสีเขียว ทรงธนูเป็นอาวุธ มีศรวิเศษสามเล่มคือ ศรพรหมาสตร์ ศรอัคนิวาส และศรพรายวาส เวลาสำแดงฤทธิ์จะปรากฏเป็นสี่มือ ทรงเทพอาวุธ ตรี คทา จักร และสังข์